สวัสดีวันสงกรานต์จ้าเพื่อนๆพี่น้องสุขุสุขคนจ้าสบายดีจ้า สบายดีสุบนสุหมองเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เป็นวันที่สิบสามเป็นวันสงกรานต์เนาะพี่น้อง เฮ้ยสบายใจพี่น้องมื้อนี้ แต่ก่อนอื่นชงกาแฟกินก่อนเนาะ มาคุยกันกับพี่น้องจ้า มามาเอามาจับกลุ่มคุยกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะยายบ่มีหมู่คุยก็เลยมาหาพี่น้องเนี่ย ต้ม <laughs> ยายพัดมาแล้วจ้า ชงกาแฟกินก่อนพี่น้อง ก่อนจะคุยกันเนาะ โอ้กูฉีกยากันเนาะบาดนี่ โอ้ กูฉีกไปดิสิเอ้า กินกาแฟก่อนตีค่อยคุย <laughs> พี่น้อง บ่มีแนว บ่มีหมู่คุยยายพัดยังบ่ได้ไปหาเล่นสงกรานต์พี่น้องคุณกินกาแฟก่อนเนาะจ้า <laughs> อ่ะชงกาแฟกินก่อน <laughs> เด้อ ใส่น้ำหลายเดี๋ยวก็จืดติยายเอ้ย <laughs> กาแฟห่อเดียวใส่น้ำซอตั้งหลายมันก็สิจืดตัวเนาะ <laughs> มันสิมีรสชาติบ่ล่ะเออ เออเอาไว้นี่ <laughs> เฮ้ยบ่มีหม้อต้ม <laughs> นี่แหละหม้อชงกาแฟพี่น้องบ่มีหม้อน้ำร้อนไว้เนาะเออ <laughs> เอ้ยยายผัดสี่อย่างเนาะมามามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยคือกินมีแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย คิดฮอดเพื่อนๆเนาะ มาคุยกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มากินกาแฟน้ำกันก่อนก่อนจะเข้าเรื่อง วันสงกรานต์ อืม น้ำบ่ค่อยร้อนปานใดเว้ย อืม <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง พี่น้องสุขสุขคนเนาะ เออ ไหนล่ะ เอาแก้วออกซะ เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังกันอยู่จ้าโอ้แดดจ้าแล้วเด้นี่ เออคือจิมาเล่าวันสงกรานต์เนาะพี่น้องเออไปเล่นหมองใดกันเนาะอีกสองสามมื้อยายก็จะไปขอพาสายเนาะอยู่บ้านเนาะ อยู่อยู่วัดจะไปขอพาสาย ศึกสงกรานต์เด้นี่งามบ่ <laughs> โอ้ยคิดฮอดเพื่อนๆเนาะมียายก็เลยยายพัดก็เลยมาจิบกาแฟกับเพื่อนๆเนาะมายืนยันตัวตนจ้าพี่น้องเอ้ยนี่มาดูหน้ายายพัดเอาไว้นี่มายืนยันตัวตนจ้า ลองบอยืนยันตัวตนดู จัง ก็บ่สำเร็จพี่น้องอืมเพราะฉะนั้น สิเฮ็ดหยังก็สร้างพี่น้อง ต้องเอาหน้าออกกล้องจ้านี่หน้างามๆแบบนี้หรือขี้ลายก็ได้ <laughs> หน้ายายพัด <laughs> ที่แรกยายพัดก็อายอายเด้อพี่น้องเออเว้าจริงๆนี่เว้าตามตรง เออถ่ายคลิปมายายพัดอายอายเด้อเพราะว่ายายพัดขี้เหร่เนาะยายพัดก็เลยอายบัดทีนี้ถ่ายไปถ่ายมาโอ้ยมันบ่อายแล้วมันมึน มันมึนเด้พี่น้องอือว่าเขาต้องเอาหน้าเอากล้องเนาะพี่น้องเนาะต้องยืนยันตัวตนให้เขาเห็นหน้าของเราชัดเจนนี่หน้าของเราเป็นอย่างนี้เขาจะได้จดจำเราไว้เนาะ ถ้าเจ้าบ่เอาหน้าเอากล้อง เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าบ่ผ่านดอกพี่น้องเออยายจะบอกยายพัดจะบอกให้เด้อยายพัดมีประสบการณ์เออ ถึงประสบการณ์น้อยก็ช่างเถอะยายพัดก็รู้เนาะ การที่เราถ่ายคลิป เราจะไปอายพี่น้องอืมเราเฮ็ดกับเขาเฮ็ดหยังก็สร้างเราเอาหน้าออกกล้องเด้อพี่น้องเด้อถ้าเจ้าอยากผ่านการสร้างรายได้เร็วๆจะเอาหน้าออกกล้อง ออกหน้าคือยายพัดนี่ <laughs> ขี้เหร่ก็ช่างมันงามก็ดีเนาะเออ บ่ต้องอายเด้อพี่น้องเด้อเออเอาหน้าเอากล้องไว้ เพื่อยืนยันตัวตนเนาะเออ อืมบ่เห็นหรือเฮาไปเอาของอย่างเดียวนี้ ยายไปรูดเอาของเนาะ <laughs> บัตรโปรได้น้อยยายก็ยังไปยืนยันตัวตนบ่งั้นบ่ได้ดอกเด้พี่น้องเออ ถ้าเจ้าบ่ยืนยันตัวตนเอาหน้า อ่าสแกนหน้าหน่อยค่ะเออ เฮ็ดตากระพริบกระพริบกระพริบก็ว่าเออโอ้ยกว่าสิผ่านพี่น้องเออเอาไหมยายเอาไหมยายก็ว่าเออกระพริบตาใหม่พับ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 อยู่เออผ่านแล้วผ่านละนั่นเห็นล่ะผ่านเด้พี่น้องเออ เราต้องยืนยันตัวตนเอาหน้าเอากล้องเด้อพี่น้องเด้ออย่าอายเด้อ เอาหน้าเห็นชัดๆจังซี่ เออ <laughs> หน้าชัดๆแบบซี่แหละพี่น้องเออ บ่ต้องอายเนาะเออ เฮ็ดอิหยังก็สร้างเออถ่ายคลิปถ่ายคลิปและอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนที่แรกยายกับ ถ่ายคลิปมาเนาะวิดีโอโอ้ยยายก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเออถ่ายไปภาพมันก็เต้นยุบยิบยุบยิบยุบยิบเต้นวูบวูบวาบวาบวูบวูบวาบวาบยายก็ถ่ายบ่เป็นจะลองเบิ่งเด้อพี่น้อง คือว่ายายนี่เป็นคนถ่ายยายก็ลงคลิปบ่เป็น มีหลานสาว เขาลงให้พี่น้องยายก็มีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวเออยายก็บ่เข้าใจเนาะทีแรกเออ <laughs> ไปมั่วๆคือกันหลายพี่น้องเออ บ่ฮู้หนังสือเออถ่ายแล้วให้ยะให้ให้หลาน ลงให้ถ้าเขาบ่อยู่ก็โอ้ยมื้อใดเนาะเขาสิกลับเออให้เขาลงคลิปให้เนาะเออเขาลงคลิปให้ ให้ก็ ยายก็คอมเมนต์เป็นเองได้อยู่เออ <laughs> ใส่ไมค์เอา <laughs> ตอบคอมเมนต์ต่อยายก็ตอบบ่เป็นพี่น้องเอออืมเพราะฉะนั้น เวลาเราถ่ายคลิปพี่น้องเอออย่าให้ภาพมัน มันอยู่ซี่เด้อพี่น้องตาลายเด้คนเบิ่งเออคนเบิ่งตาลายเด้ อืมเราต้องนิ่งเวลาเรานั่งกินข้าวภาพมันก็นิ่งสิเราก็กิน โอ้ยแซ่บแต่น้อกับข้าวมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆแกงเห็ดมื้อนี้มากินนำกันเด้อนั่นภาพมันนิ่งเด้พี่น้องเออนี่เห็นไหมแบบยายนั่งอยู่นี่ภาพนิ่งเด้นี่ <laughs> <laughs> นี่แหละภาพมีคุณภาพพี่น้อง อืม ยายพัดจะเล่าให้ฟังเนาะนี่แหละคือภาพมีคุณภาพเออคลิปมีคุณภาพเออคลิปมีคุณภาพนี่คือนิ่งอย่างซี่แหละพี่น้อง เห็นไหม บ่มีความเคลื่อนไหวเลยที่ยายนั่งอยู่นี่เออเพราะว่ายายตั้งกล้องเอาไว้ เออแต่ก่อนยายไม่รู้พี่น้องเออ <laughs> ยายก็คือกันแหละยายเพิ่งมารู้เองว่าคลิปคุณภาพคือภาพ เรานั่งนิ่งๆมันจะไม่เคลื่อนไหวแล้วพี่น้องเออบางคนโอ้ยถ่ายไปเออเอียงไปเออเอียงมาเออเอียงเอียงไปเอียงมา กับเขาก็ ตาคนเบิ่งมันตาลายเด้อพี่น้องอืม ตามาลาย มาเลยผ่านช้าเด้อพี่น้องเออเชื่อยายนี่เออ ยายก็มาเล่าเล็กๆน้อยๆสู่พี่น้องฟังเนาะอยากให้ผ่านเนาะอยากผ่านการสร้างรายได้เพราะว่าถ้าถ่ายเขาถ่ายคลิป ภาพมันโอ้ยมันอยู่ไม่เป็นสุขเนาะพี่น้องเออมันวับแวบวับแวบวับแวบไปนั้น คนเบิ่งเนี่ยเขาตาลายเด้อพี่น้องเออเขาว่าโอ้ยจักถ่ายคลิปจังใดเนาะยายนี่ถ่ายคลิปบ่เป็นบ่เขาเขาจะว่าเด้เออทีนี้ ระบบก็เลยกว่าจะเฮาให้เฮาผ่านเขามองว่าคลิปคลิปบ่มีคุณภาพเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้น นิ่งๆเด้อพี่น้องเด้อภาพนิ่งๆนี่นิ่งแบบยายนั่งคุยอยู่นี่เห็นไหม ภาพเออเคลื่อนไหวแต่ยายแต่ภาพอยู่คือเก่าน่ะนิ่งๆแบบนี้พี่น้องเออนี่แหละคือภาพ คือวิดีโอที่มีคุณภาพก็คือนิ่งๆจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องเนาะเออถ้าเขาอยากผ่านสารสร้างการได้ได้ นิ่งเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อภาพให้นิ่งเอาไว้เด้ออย่าเต้นชี้ เอ็นไปเอ็นมายายก็เลยตาลายเนาะ เออ ตาลายเลยเด้อืมเบิ่งคลิปบางทีพี่น้องเออถ่ายโอ้มันไวดิโอ้ มันไวมันตาลายเด้อพี่น้องเนาะอืม เดี๋ยวเจ้าจะบอกผ่านเออพยายามเด้อพี่น้องเด้อนิ่งๆไว้ภาพอย่าให้มัน ยวบยับยวบยับอย่าให้มันเคลื่อนไหวเร็วเด้อคนเบิ่งก็ตาลายเดี๋ยวเขาจะบ่เบิ่งเดี๋ยวเขาจะปัดหนียายอีกแหละเออเออให้มันนิ่งๆไปนี่ก็จะได้ เอ้ยยายนี่คุยมากเลยว่าเมื่อไรจะกินกาแฟกินน้ำเอ๋ออ๋อกินกิน กินก่อน สองโมงกว่าเลยยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยพี่น้องเออคิดฮอดพี่น้องนะวันสงกรานต์อยากมาถามว่าพี่น้องไปเที่ยวหมองใดแน่สาดน้ำกันหรือยังเนาะจ้ามากินกาแฟก่อนบัดนี้ อืม สดชื่น <laughs> ยายพัดปากมากมาแล้วจ้ายายพัด แต่ลอกแต่ก่อนก็ปากบ่เป็นหรอกเนาะอู้ถ่ายไปถ่ายมาเล่นไปเลยมา อุ้ยบนคักบาดนี้ <laughs> ยางอายบ่มีหรอกพี่น้องเดี๋ยวนี้น่ะเออแต่ก่อนยายพัด มียางเต็มพอปันต้นยางเด้อยางไม่เต็มบัดทีนี้ขูดหลายขูดหลายยางมันเลยหมด <laughs> มันเลยมึนจังซี่แหละพี่น้อง เศร้าอายเลยเด้อพี่น้องเออบ่ต้องอายเอาหน้าเอากล้องเลยเด้อเอาหน้ากล้องนะ ถ้าเจ้าอยากผ่านการสั่งรายได้เอาหน้าเอากล้องเด้อหน้าเฮาเนี่ยพี่น้องเนาะหน้าหน้ารอๆนี่แหละหน้างามๆนี่แหละเอาออกกล้องเลยบ่ต้องอายเออเขาก็ซักเอาหน้าเอากล้องจ้าเพื่อความเป็นยืนยันตัวตนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เออคันบ่เชื่อยายพัดผีบ้าก็สร้าง ซอยบ่ได้เด้ถ้าบ่เชื่อน่ะเออ คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อเออมาทักทายพี่น้องยามเช้าเนาะ ดวงอาทิตย์ส่องตายายแหละ <laughs> ก็ขอเก็บคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณหลายๆ อืมที่มาชมยายมานั่งคุยกับยายเนาะยายก็อยากมีเพื่อนคุยอยากมีหมู่คุยเนาะตอนเช้ามาเออเช้ามายายก็อยากมีหมู่คุยเนาะเอออยากมาพบปะพบปะกับเพื่อนๆเนาะ มีหยังก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเนาะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อยืนยันตัวตนเรานะนะ อืม ยืนยันตัวตนเอาหน้าอย่าไปอายเอาหน้าเอากล้องไว้ แต่อย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งภาพอย่าวูบวาบวูบวาบด้วยพี่น้องนิ่งๆเอาไว้แค่นี้นะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า มาอีกคำหนึ่ง อืม ยายพัดกับผู้งามจะดีล่ะพี่น้อง <laughs> ขี้คุยว่าสั้นยายพัดขี้คุยจ้าขอบคุณหลายๆจ้าที่ย่อง